สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ อยู่กับผมกันนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เช้านี้ครับจะพาไปชมกางเกงอัตลักษณ์อีกหนึ่งแบรนด์ของจังหวัดลำปางครับ ที่เป็นกางเกงสายมูด้วย มาพร้อมกับเสื้อฮาวาย ไว้ใส่ในเทศกาลสงกรานต์แบบนี้กันเลยครับ นี่แหละครับกางเกงอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปางที่เอาใจสายมูด้วย ของร้านชื่อเก๋บ้านมหาเสน่ห์ ขายของที่ระลึกของจังหวัดลำปาง ตั้งอยู่ใจกลางเมืองตรงข้ามกับวัดดำรงธรรม เจ้าของร้านคือคุณสรัญญาไมตรีจิต หรือพี่ใหม่วัย สามสิบเจ็ด ปี ที่เพิ่งเปิดร้านเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา มีกางเกงลำปางที่พี่ใหม่เป็นคนออกแบบเอง วางขายล็อตแรกหมดเกลี้ยงภายใน สิบ วัน เปิดขาย สอง สัปดาห์แรกขายได้ สองพัน กว่าตัว เรามาคุยกับพี่ใหม่กันเลยครับ สวัสดีครับพี่ใหม่ครับ ช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการขายเสื้อผ้ากางเกงลายลำปางให้ฟังหน่อยครับ
ช่วงที่เราสำรวจตลาดในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ค้นพบว่ายังไม่มีใครทำเราก็เลยตัดสินใจกับทางทีมว่าโอเคงั้นเราจะเป็นเจ้าแรกแล้วกันที่เริ่มคิดเริ่มทำวางไอเดียว่าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดลำปางมีอะไรบ้างเราควรจะดึงอัตลักษณ์ในด้านไหนส่วนไหนบ้างเอามาเป็นองค์ประกอบในลาย pattern ตัวผ้าค่ะ
อัตลักษณ์ของจังหวัดลำปางที่อยู่ในลายผ้าที่ใช้ตัดเสื้อและกางเกงเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ในลายผ้าของเราอะนะคะก็จะประกอบไปด้วยห้าอัตลักษณ์เด่นของลำปางอะนะคะอันดับแรกแน่นอนว่าขาดไม่ได้ก็คือชามตราไก่อันดับถัดมาก็คือรถม้าอันดับสามนั่นก็คือช้างไทยค่ะอันดับที่สี่ค่ะจะเป็นสถาปัตยกรรมคู่บ้านคู่เมืองลำปางก็คือสะพานรัชดาภิเษกแล้วก็สุดท้ายเลยลายผ้าที่เรียกว่าลายละกรไส้หมูจริงๆเป็นลายที่ตกทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดลำปางเนี่ยมานานแล้วค่ะ
คอลเลกชันแรกนอกจากกางเกงลำปางสีดำกับชมพูแล้วเนี่ยครับแล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำจากผ้าลายลำปางอีกบ้างครับ
จะมีทั้งหมดสาม pattern pattern แรกแน่นอนว่าเป็นกางเกงขายาวค่ะอันดับที่สองก็คือทรงเสื้อเชิ้ตจะลักษณะคล้ายๆเสื้อฮาวายแล้วก็อันดับสุดท้ายที่ได้รับความนิยมดีเป็นอย่างมากในท้องตลาดก็คือกระโปรงยาวสำหรับคุณผู้หญิงเป็น free size ค่ะ
ราคาของเสื้อและกางเกงลำปางอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เราเปิดตัวในท้องตลาดในราคาเดียวกันหมดเลยก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
กางเกงสีชมพูและสีดำก็เอาใจสายมูด้วยใช่ไหมครับ
คอลเลกชันแรกเราทำสองสีนะคะสีแรกก็คือสีชมพูที่เราเรียกว่าสีชมพูท้องสิงคล้ายคลึงหรือว่าต้องการให้ที่เป็นสีธรรมชาติคือสีคลั่งแล้วก็เอาคลั่งมาย้อมเป็นสีธรรมชาติซึ่งจะได้เฉดสีชมพูอีกสีหนึ่งคือสีดำนิลการถ้าเป็นคนไทยโบราณนิลการเรียกว่ามณีนินมณีนินโป่งขามถือว่าเป็นเครื่องรางโบราณนะคะก็เลยกลายเป็นว่าสีที่เราเลือกทั้งสองสีเนี้ยก็ในด้านของความเชื่อหรือว่าความเมตตามหานิยมสายมูอันนี้ก็จะตอบโจทย์ด้วยเช่นกันค่ะ
รับประกันว่ากางเกงสีดำลายลำปางของพี่ใหม่เนี่ยเป้าไม่ขาดแน่นอนใช่ไหมครับ
เราตัดเย็บโดยช่างฝีมือคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเย็บแบบตะเข็บคู่แข็งแรงทนทานจะหมดปัญหาที่หลายๆท่านถามใหม่มาว่าน้องแน่ใจนะในส่วนบริเวณเป้าไม่ขาดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกว่าอันเนี้ยมั่นใจหายห่วงว่า cutting เนี้ยบตัดเย็บดีค่ะ
ขอย้อนถามถึงชื่อร้านสุดเก๋หน่อยนะครับบ้านมหาเสน่ห์ไม่ใช่มหาเสน่ห์คือไม่ได้สะกดผิดใช่ไหมครับแล้วมีความหมายเชิงสายมูด้วยไหมครับ
ตอนแรกแค่ได้ยินชื่อแบรนด์ขายเครื่องรางของขลังหรือเปล่าลูกค้าส่วนใหญ่จะสะกดว่ามหา มอม้าหอหีบสระอามหาเสน่ห์ซึ่งถ้าเป็นมหาตัวนั้นจะแปลว่ายิ่งใหญ่ แต่จริงๆความตั้งใจของใหม่ก็คือว่ามอม้าสระอาหอหีบสระอา ก็คือมาหาและตามด้วยคำว่าเสน่ห์เพราะเราตั้งใจว่าคืออยากให้ทุกคนมาหาเราแล้วมีเสน่ห์กลับบ้าน มีรอยยิ้มกลับบ้าน มีความสุขกลับบ้านค่ะ
สำหรับคนที่สนใจกางเกงกระโปรงเสื้อฮาวายลายลำปางนะครับไว้ใส่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เนี่ยก็สามารถสั่งกันได้นะครับผมที่ร้านบ้านมหาเสน่ห์ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ น้องอยู่ลำปางหนาวไหม พี่อยู่ลำพังหนาวมาก หนาวใจ